ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP เปิดรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ชวนชิมชวนใช้กับ EPP นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ กับน้องจิ๊บนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครขาดวัตถุดิบนะครับ บรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดื่มขนมนี่แวะมาได้เลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าตอนนี้พี่ตี๋อ้วนเพิ่งลงจากเครื่อง หิวจังเลยขอแบบร้านอาหารง่ายๆสั่งปุ๊บได้เลย แนะนำร้านอะไรคะ
แนะนำร้านสเลเตค่ะ
สเลเต
ร้านอาหารจานเดียว
โอ้ถ้างั้นรีบไปเลยเดี๋ยวเราไปสเลเตกันครับ มาถึงแล้วครับ ร้านสเลเตตามคำแนะนำของน้องจิ๊บเลยนะครับนี่เจ้าของร้านน้องนิว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับ
เปิดมากี่ปีละ
เปิดมาแล้ว3 ปีครับ
3 ปี เห็นบอกที่นี่เนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งจานเดียวก็จริงคุณผู้ชมเมนูอื่นมีแต่เขามีเมนูพิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อย่างเช่น
อย่างเช่นจะมีข้าวผัดฉ่าปลากระพงครับข้าวหมูผัดพริกไทยดำครับแล้วก็ข้าวผัดทะเลและก๋วยจั๊บยวนของอุบลครับ
โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมรับรองไม่ผิดหวังมี Delivery ไหม
มีครับ Delivery ครับมีครับผมแล้วก็ทางร้านนี่จะใช้กล่องอาหารนะครับที่มีฝาปิดสนิทสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ด้วยครับ
อ๋ อ สบายเลยคุณผู้ชมกินที่ร้านก็ได้สั่งกลับบ้านก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวขอลองสักจานผัดชา
ปลากระพงครับ
มาดูกันครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามาอุบลราชธานีอยากทานอาหารจานเดียวแบบเร่งด่วนราคาไม่แพงบรรยากาศดีผมแนะนำร้านนี้ครับชื่อว่าร้าน
สเลเตครับผม
อยู่ตรงไหนครับ
ตั้งอยู่ตรงถนนเทพโยธีครับใกล้ๆกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลครับผมร้านเปิด 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งครับหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ
แวะมาได้นะครับวันนี้เรามีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบให้ทางร้านไปใช้ Delivery 1 ชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ